โอเคครับทุกคนวิธีลง map นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเข้า ES5 Explorer ก็ได้นะครับหรือใครมีแอปอะไรก็ได้นะครับโอเคครับจากนั้นนะครับเข้ามาที่Story สักอย่างนี่แหละเข้าที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็จะทุกคนจะได้ไฟล์นี้มานะครับนี่ครับ ไฟล์นี้มานะครับ พอแตกไฟล์ออกมาก็จะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยววิธีแตกไฟล์ก็กดตรงนี้ครับนี่ครับ แล้วก็กดคำว่าแตกไฟล์ไปที่ครับ แล้วก็เลือกเส้นทางปัจจุบันแล้วกดตกลงไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ copy ไปนะครับ copy หรือตัดไปก็ได้นะครับเอ้ยตัดไปนะครับจากนั้นก็เข้าที่ story หรือเอ้ยไม่ไม่ไม่ <laughs> จากนั้นเข้าเราจะแตะตรงนี้นะครับตำแหน่งเอ้ยไม่ใช่สิรูปบ้านเอ้ย เข้าตรงนี้ถูกแล้วโอเคพอมาหน้าหลักใช่แล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็เข้าไปที่ Android เอ้ยใจเย็น <laughs> แล้วก็เข้าไปที่คำว่า เข้าไปที่คำว่าเกมนะครับเดี๋ยวนึงหาก่อนนะครับนี่ครับเกมนะครับ อันของทุกคนอาจจะขึ้นนะครับเพราะอันนี้ครับเข้าโมจังนะครับกดเข้าที่คำว่า Minecraft Words นะครับลองอ่านดูนะครับ WORID นะครับ เข้าไปนะครับเอ้ยใจเย็น โอเคครับเข้าไปด้านในนะครับจากนั้นคุณก็วางไปเลยนะครับทุกคนนะผมมีแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ